แม่เอมมี่จงมีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ทุกคนที่มาในวันเกิดวันนี้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใส่บาตรน้ำหยาดน้องแอน <laughs> เออ บ่แม่นของกินวะ น่าพูนบัดใส่แล้วสิไปเอาอยู่
โอ้หอมแท้ใบข้าว
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุ โอ้ยเนาะพุ่น ใส่แล้วจังค่อยอยากจับ
สาธุ
หอมเข้าน้ำบาตรติเนาะ
น้องเขา
<laughs>
เขาเอ่ยใส่บาตรตัวละมาหลินความโก
เออ ปานนั้นละว่าใส่บาตร ติดกิ๊บอย่างดี
จากกัน
ใจสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อยๆน้อยๆน้อยๆ <laughs> อย่าดึง อย่าดึง นานเอาออกได้แล้ว
นั่นแหละปรับผ้าไง
จ้า หวานหวานย่อด้วย ย่อด้วย ย่อด้วย ย่อน้ำ
สายย่อสายย่อ สายย่อสวย
ย่อจังไดย่อจังได
สายย่อสวยนะ สายย่อสวย สายย่อสวย แม่งขยะคนเดียวแห้ง
หาหมู่เล่นแต่บัดนี้ อุ้ยขนมต้ม
เริ่มเห็ด
ขนมต้ม โอ้นี่เรียกขนมต้มแบบนี้
แม น เอากับข้าวมาให้รอกินเราเด้อ
เฮ็ดเป็นอีก
แป้งไหน
บ่นี่น่ะเฮ็ดขนมต้มนี่
เอาแต่แป้งข้าวเหนียวคลุกใส่น้ำเปล่า
โอ้ขนมใส่เนี่ย
คลุกแล้วให้แป้งเหนียวๆแล้วก็แบะออกใส่น้ำตาลอ้อยแล้วก็ปั้นกลมๆต้มน้ำต้มใส่น้ำร้อนมันคือนี่ไหม
ติ
เราให้มันพองขึ้นแล้วก็คลุกกับข้าว
พูน พี่แอนเตรียมของมาอย่างดี งานหลายโพด
คิวทอง
เลยบ่ได้เฮ็ดขนมต้มเด้อ
พี่เอ็มซ้อมชุดให้พี่เจ
ได้กินแต่ข้าวต้มมัด
ให้กินแต่ข้าวต้มมัด แต่บอ
แซ่บเด้อของมักพุ่นยำเจาะเจาะเสีย
เดี๋ยวมาไม่ปีหน้าแล้วเฮ็ดให้
งยำไหม
ถ้าคิวไม่หมด บ่แสบเดี๋ยวเรียนแล้วบัดนี้เรียนนี้
<laughs>
ไปเข้า
กิน
ได้ไหม
ปีหน้ากินขนมต้มเหรอ
กินอยู่
นะ
ปีหน้า
ปีหน้า
อืม
เอาแป้งไว้นั่นแหละแป้งไม่เสียหรอก
มันบ่หมดอายุแล้ววะ
นี่พี่มันบอกอยู่มั้งหมดตั้งปีแป้ง
ไปอีกก็ไปหา
ปุ่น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 เห็นพี่มาอันนี้ก็อยากนะเขา
เรียนซื้อไก่มาไว้ให้ไก่สับอ่ะ มาไว้องค์พลัก
ซื้อมงใด
นั่นดิ
คือได้แต่เช้าแต่ไก่สับ
เอา
ร้านหน้า ATM แม่นบ่อ๋อ งับ
เอาบ่กินนั่นเห็นเล่นแล้วบ่คันได้หลายคันเห็นหลายเราจะของบ่กินเจ้าของมาเห็นดีใส่สิให้กระต่ายหั่น
นั่นกวนอีกแล้ว กวนอีกแล้ว กวนอีกแล้ว
บ่ กระต่ายกินว่าขนมต้ม
อิ่มสิกิน จากกับข้าวเฮ็ดกินมัน มันตายไปโง่
เนี่ย
แล้ว
เจ้าของบ่มีกินเนาะจ่ายสวยเนี่ยตาย
ใจสวยกันแล้ว
ย่อหวานย่อหวานก่อนย่อย่อให้สวย ใส่ย่อดีๆย่อให้สวย
นะ
อันนี้ดีนี่
ฮะพี่แอนเขาหลอดทองไหม หลอดทองไหนบ่
เอา เอาเลยเอา
หลอดทองใบเขาไม่ใต้ที่สร้างมันนี่
เอาเบิ้งว่าพ่อใหญ่เสมต้องน้ำหนา
ไม่ตาย เขาหลอดทองใบเขาไม่เด้อ
โอ้ยไปกาวเขาเนี่ยกินมาให้กินนี่
ยินบ่
อ้าวแม่
ค่อยๆค่อยๆ
พี่แอนจะรอดแน่นะอีหลาให้พี่รอดแน่
เขียนรถทองหลาแน่
ก็เออ
เขียนรถทองหลาแน่
ค่อยๆ
เออมันก็ยกขาให้อยู่ได้ล่ะเออนั่นดิ พุ่นพุ่น
เอาที่ข้อมนั่นเด็ก
เออที่คอมเลยเอาคอมเลย
เออ
คอมเลย
อย่าบักแอวพวกขาเด้อค่ะ เดี๋ยวให้ออกแล้ว
บ่ให้ออกอีก
ให้ออก
ไต่น้ำเลย
เดี๋ยวให้ออกก่อน
มักปวดแล้วมีคนอยู่ไต่ยังสิ
ให้ออกก่อนมา
เอออะเออไต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งไต่คอมเลยไต่คอมเลยเออเออบ่ให้ออกเออ
ให้ออกก่อ ไม่ออกสิ
เออบ่ให้ออกเออ
ใบข้าว
เออบ่ให้ออกเออ
พอละ พอละ
ไว้พี่แอนออก
คนใส่ท้องแต่ว่ามัน
ให้พี่แอนมันๆจ้า
แต่ว่าน้ำทางแต่ว่า
สามรอบนะ
สามรอบมา
สามรอบจริงตอนนั้นที่มา
เอาสามรอบก็ได้มา
แม่ตายเอาสามรอบนะ
สามรอบก็ได้มาไม่ใส่ของกินยังไม่หมด
เออสู้ก่อน ค่อยๆเออค่อยๆขึ้น
รอบที่สองจ้ามาให้พี่รอดก่อนสิว่าแต่พอสิรอดแล้ว ว่าแต่พอสิรอดแล้ว
อันมา เอออันที่แอนรอดดีๆ
เปลี่ยนรอบแล้วเด้อใจเย็นใจเย็น
เออมา มานี่มานี่ มานี่สิไปตาย
พี่แล้วสิกามพอพี่แล้วเนาะ
พอที่หลัก สิการพอ
เออพอจะ
<laughs> สิกามพอพี่แล้วเนาะ
พี่เลี้ย
พอสิป้อนพอสิป้อนเออ
มามามา
ไม่ จะเอาข้าวต้มมัดหรือเปล่าถือ
มามามา
เอา
ข้าวต้มมัดไว้เนี่ยเดี๋ยว
มามา มา
ไอ้
ถือดีๆ
ถือ
เดี๋ยว
มามา ไอ้เทียเดียวสิ เดียวให้รอบเดียวให้รอบเดียว
อ่ะตอนนี้แหละตอนนี้แหละอ้าว
ไม่เขาให้รอบเดียว
เหรอ
น่าจะให้รอบเดียว
มาปีหน้าสองรอบ
ปีหน้า
เออปีหน้ามาอีก
ปีละรอบสิ
ปีหน้ามาอีกรอบนึง ปีหลังมาอีกกะอีกรอบนึง
เอาพระเอกมาบ่นี่มันต้องมีพระเอกครับพระเอกมันจะเด้ง เอาขนมพระเอกก่อน
เย็นที่ก้าถูนะ ยินบอ
นี่ใส่ปะขนมมา
ยินบอ
ล่อพระเอกไงมาเนี่ย
ตกกระพักเข้าไปกันแล้วแล้วเออ
เอาอยู่กาแฟมันมาเด้อยินบอ
มา มาอยู่กับน้องใส่กาแฟอยู่ด้วยมัน
บ่ให้ คันกาแฟ
บ่ไป
จะไม่นี่
เขาบ่ให้เลยล่ะ
มา
บ่ไป
มา
รอกาแฟมันอยู่หน้า
มา
มาอันนี้
นั่งลง
อ่ะเออ
เออเอา
เออจับกันได้
อ้า บ่ให้จับ
ไปเพราะไรเรื่องแบบนี้มันพุ่งบ้านไง
มา ใกล้ๆน้องยื้อโซน้องยื้อน้องยื้อ
คนน่ะ
เอาน้อง
เอามากินเอาบ่
มันจะยื้อไปหาพี่กาแฟ
พุ่นแล้ว
นี่มากินเอาบ่
ท่านเห็นพี่กาแฟแล้วเคยกินติพุ่น
ไปแล้วเด้อเก็บแล้วเด้อ ให้ไม่ตายเด้อ
ถึง
เออ
ให้ไม่ตายอะ
นั่นเอาแล้วเอาแล้วข้างใส่กันอีกแล้วเอาเอา กาแฟรอดเลยกาแฟ
เออ
ห่วงพ่อมันทั้ง
กลิ่นไม่ออกนี่คือดีเนาะ
ใช่
อะไร
ให้ไม่ตาย
ของข้าวต้มเหรอ
ไม่ตายเขากินทั้งใบตอง
ไอ้ใบตองมันหอมใบตองกินได้
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ ฮิวตึงนึงตึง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 จ้า เจอกันหน่อยจ้า
ซ้ายขวาซ้ายขวา
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า ย่อขานะแม่ลูกย่อขาย่อขา เนาะ
เอาจริง
ถ่ายไว้นะ
เอาดิเอาดิ เอาดิ
ๆค่อยๆช้าๆเออ
เอาดิ เอาดิ
เออ
มาแล้ว
มาเลย
มาแล้ว
มาเลย
โอ้ สุดยอด <laughs> เก่งมากแต่ว่าตาตีมองกองวะ <laughs>
หนังดีมีรอบเดียว
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ถ้าอีกรอบหนึ่งถ้ากาแฟมามันจะนิ่งเลย
หนังดีฉายรอบเดียวจ้าพูดอ่ะเบิ้งขาขวมพอไว้ พูดอ่ะ โอ้โหโอ้โห
มันจะไม่ทับง่ายหรอกพี่ตุ๊กมันอันนี้ใบข้าวมันจะค่อยย่อลง
มันไม่ทับพ่อเสงอ่ะ มันจะหยงหยงแต่ถ้าเป็นคนอื่น
แต่ก็ขยับหน่อยแต่ว่าถ้ามีกาแฟ มันจะจับกาแฟอยู่ข้างหน้ามันจะไม่ขยับ
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันยังถาม่ให้อยู่
นี ดูดิเออหูกลางเลยน่ารักมาก
เห็นไหม
นานนานถึงมันจะย่อเนี่ย
เออ
นาน
อะไรแพนด้าแพนด้าอยากรอดให้เขาอีก
นั่น
แพนด้าอยากรอด
เวลาคนจะออกมันก็ลุก
เอาพ่อใหญ่เต็มแพนด้าก็สิรอดคือกันไป
มาแพนด้ามา
พากันไป
แพนด้าเอาเปิดขาได้ไหมใบข้าวเปิดขามาแพนด้ามา
ไป
มา
ไปเลย
มา
ไป
เอาสิเปิดขาใบข้าวเปิด
มา
เอาไปกว่าไปเลยตามกันไป
หัวมากกว่า
โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลย เก่งมาก
คุยได้แล้วพี่
รอดชีวิตแล้วพี่ออสบอกรอดชีวิตแล้ววสันได้รอดท้องใบข้าวคือรอดชีวิตแล้ว น่ะ สุดยอดจ้าเก่งมากเลย
ผมยังไม่เคยได้รอดไปข้าวนะ
หนูยังไม่เคยรอดเลยนะพี่ออส
บุญละ
เป็นวันที่สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้คุณแม่เอมมี่จงมีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ทุกคนที่มาในวันเกิดวันนี้ด้วยนะครับคุณแม่ทุกคนแม่ตุ๊ก แม่แขก แม่นกแก้วเอ้ยแม่ลูกแก้วแล้วแม่อะไรนะแม่แอนแล้วเด็กๆนะครับ ขอให้มีความสุขนะ สุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่เอมมี่ โอเค
เอาเป่าเป่าเป่าไปตายเป่า
ไปตายเป่าแล้ว
เอาพี่เป่า
ไปตายเป่าเป่าเป่า
เป่า เอ้ยยายสวยยายสวย ยายสวยยายสวยยายสวย
สวยไปย่อไปย่อ
ไปย่อดิ
ย่อไม่มี่
ยายดิยายสวยยายสวยยายสวย
เด็กหน่อยบังเยอะ
ยายสวย
ย่อสวยย่อสวย
เออ ว่าไอ้กาแฟ
จะเมียนสมควร
มันกลัวที่เห็นเลย
แหบเข้าตัวเป็ดหน่อยแหบเป็ดไง
เป็นอย่างก็จะเป็นใหญ่น้องเลยเอา
ดูดิดูดิดูมันรักน้องมันอ๋อดูดิ
แหบยังไง หยอกกัดเห็นได้ที่ละแต่ว่าบ่เจ็บดอก
มันจะไปแงบเขาทำไม
แย่งซีนก็หมดเลย
สุกไหม
โอ้ยน้อยดูมัน
อะไร
ไอ้กาแฟ
ไม่ตายใจ
ทำไมอ่ะ
มันรักไอ้ข้าวมันแย่มันไง
เหรอ
มันเหมือนกันกับหาเหาไง
เออ เขาติดกันเหมือนมีตังกับอุ้มบุญอ่ะ
เหรอ
หาเหาไงมันกึกกึกกึก
เขาจะแงบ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 น้องอยู่นั่น
เอาไม่ที่เหลือให้พี่ปีด้วยเด้อ
หมดแล้ว
ในรถ
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเอาแงบเอาแงบเอาแงบเอา
มันงับมันไม่งับแรงหรอกมันยังงับหยอกน้อง
ไอ้ข้าวมันก็อมหัวมันมั่งเลย มันแงบมันรำคาญก็อมหัวมันไปเลย
พี่ปีกินเหรอกิน
กินเอาหมูหมีเอาอันนั้นให้ก็ได้
แล้วพี่ปีบอก ขอบคุณมากนะคร้ับโอ้อันนี้แขนพ่อแขนพ่ออันนี้
เสร็จแล ว
พี่ปีเขากินทางใบตองก็ได้
งับก็ได้
จ้าสวยให้แม่เอมมี่สักเที่ยแน่แล้ว
ยายสวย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 
อ่าแล้ว โอ้ยไปเข่าบัง ต้องยกไป
สวยสวย สวย
ใบข้าวใบข้าวมานี่บังแม่
เอาสมตัวก็เอาไปไม่ตายเดียวว่ะถ้าจะรอดสักหน่อย
บ่เห็นยกไปยกกล่องไป
เออมันสิหอมเข่าน้ำมือคนอยู่ตี
ยายสวยลูกจ้าย่อดีย่อยสวย ย่อยสวย
ได้แล้ว ตัวสีได้
เขาไม่ได้ให้มึงย่อ
ได้ไหมสต็อปโหลดเหมือนกัน
มันมาศึกษาคนว่าสอนเหลืองนี่ล่ะ
มึงไม่ต้องมีส่วนร่วมไอ้แก้วเขาไม่ได้มึงย่อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลูก เดี๋ยวมาแล้วพ่อใหญ่
เราจะไปตัด
เดี๋ยวมา
ตัดเอา